เปิดภาพโรงพยาบาลสนาม จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมรับผู้ป่วยจำนวน 280 เตียง โรงพยาบาลสนามที่เปิดขึ้น เป็นโรงพยาบาลขนาด 280 เตียง ใช้เป็นพื้นที่รองรับผู้ป่วยอาการไม่รุนแรง ที่จะถูกส่งต่อจากโรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ มารักษาและสังเกตอาการตามระยะเวลา เพื่อเคลียร์เตียงให้กับโรงพยาบาล เพื่อรองรับผู้ป่วยรายใหม่ โดยมีทีมแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลชุมชนผลัดเปลี่ยนเข้ามาดูแล เบื้องต้นจะมีพยาบาลกะละ 5 คน ทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ส่วนอื่นๆ และจะเพิ่มจำนวนบุคลากรตามจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้น ส่วนการดูแลผู้ป่วยจะให้ผู้ป่วยสังเกตอาการ วัดไข้ วัดความดันด้วยตัวเอง และมีการสื่อสารกับทีมแพทย์พยาบาลผ่านทางกรุ๊ปไลน์ รวมทั้งใช้กล้องวงจรปิดสังเกตอาการ เพื่อลดการสัมผัสและใกล้ชิด ระหว่างบุคลากรทางการแพทย์ให้มากที่สุด